สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานศาลยุติธรรมรับข้าราชการ 20 อัตรานะครับตำแหน่งที่รับสมัครสอบ 1 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ศาลยุติธรรมปฏิบัติงาน 20 อัตรานะครับคุณสมบัติได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิคหรืออนุปริญญาหลักสูตร 2 ปีต่อจากประกาศนียบัตรประโยคมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรืออนุปริญญาหลักสูตร 3 ปี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาบริหารธุรกิจบัญชีพาณิชยการเลขานุการภาษาต่างประเทศคอมพิวเตอร์ธุรกิจและเป็นผู้สอบผ่านภาคกในระดับวุฒิการศึกษาที่ใช้ในการสมัครสอบขึ้นไปของสำนักงานกพ.หรือของสำนักงานศาลยุติธรรมมาแล้วนะครับ 2 ตำแหน่งเจ้าพนักงานศาลยุติธรรมปฏิบัติการนะครับตรงนี้เพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างนะครับตรงนี้ยังไม่ทราบว่ามีกี่อัตราคุณสมบัตินะครับวุฒิปริญญาตรีในสาขานิติศาสตร์รัฐศาสตร์บริหารรัฐกิจบริหารธุรกิจการจัดการนิเทศศาสตร์วรรณคดีทางศิลปศาสตร์สาขาวิชาใดวิชาหนึ่งหรือหลายสาขาวิชาทางอาชญาวิทยากระบวนการยุติธรรมและสอบผ่านภาคกในระดับวุฒิการศึกษาที่ใช้ในการสมัครสอบขึ้นไปของสำนักงานกพ.หรือของสำนักงานศาลยุติธรรมมาแล้วนะครับการรับสมัครสอบสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม 63 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับที่เว็บไซต์ op.thaijobjob.com นะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ